จอยทัวร์ตัวแม่เที่ยวยุโรป Autumn พรีเมียมบินการบินไทย สะสมไมล์ได้ และพิเศษนอน Hallstatt ห้องวิวทะเลสาบ การันตีเจ้าเดียวในเมืองไทย จ่ายครั้งเดียวจบ เที่ยวตามนี้เลยค่ะ วันแรกออกเดินทางจากไทยตรงสู่เยอรมนี วันที่ 2 เดินทางถึงเมืองฟูเซน พาไปทานขาหมูเยอรมัน และเข้าชมปราสาทนอยชอนสไตน์ต้นแบบของปราสาทดิสนีย์ พาไปเมืองหลวงแห่งเทือกเขาแอลป์ที่อินสบรุกชมหลังคาทองคำวันที่ 3 เดินทางสู่เมืองซาลซ์บูร์กบ้านเกิดของโมซาร์ทเที่ยวพระราชวังเมโรเบล เดินเล่นถนนที่เป็นบ้านเกิดของโมซาร์ทจากนั้นพาไปหมู่บ้าน Hallstatt มรดกโลกเดินชมความสวยงาม วันนี้มีมื้อพิเศษปลาเทราย่าง พักโรงแรม Heritage Hotel Hallstatt ห้องวิวทะเลสาบการันตีเจ้าเดียวในตลาด วันที่ 4 เดินทางสู่กรุงเวียนนา เข้าชมมรดกโลกที่พระราชวังเชิญบุญ เดินทางไปชมมหาวิหารเซนต์สตีเฟน เดินเล่นจัตุรัสเซนต์สตีเฟน จุดถ่ายภาพยอดนิยม และพาไปเดินเล่นที่ถนนคาร์เนอร์ใจกลางเวียนนา วันที่ 5 เที่ยวเมืองมรดกโลกเชสกี้กุมรอฟ ชมปราสาทเก่าแก่ ชมโบสถ์วิตุส โบสถ์เก่าประจำเมือง พาไปยังจัตุรัสเมืองเก่า ชมสะพานชาลส์แห่งปรากเที่ยวเขตเมืองเก่ากรุงปราก ชมหอนาฬิกาดาราศาสตร์ วันที่ 6 เที่ยวปราสาทปรากหนึ่งในปราสาทที่ใหญ่ที่สุดในโลก จากนั้นเดินทางสู่มิวนิกเที่ยวจัตุรัสมาเรียนพลัสใจกลางเมือง วันที่ 7 พาเที่ยวพระราชวังเฟนเบิร์กหนึ่งในวังที่สวยงามที่สุดของยุโรป ก่อนบินตรงจากมิวนิกกลับสู่ไทยในช่วงบ่าย วันที่ 8 เดินทางถึงไทยด้วยความสวัสดิภาพทัวร์คุณภาพพัก 4 ดาวทุกคืน period เดียวเท่านั้น 19-26 ตุลาคม 68 จ่ายเพียง 129900 ไม่บวกเพิ่ม สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ